สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์สองนะคะ จากเต็นท์โยรัชดานะคะ วันนี้ก็เราอยู่กันที่เต็นท์โยรัชดาสาขาสำนักงานใหญ่นั่นเองนะคะวันนี้นะคะสองจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G เป็นตัว ดี โฟร์ เอส ปี สองพันสิบเจ็ด Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟหน้าคันนี้เนี่ยจะเป็นแบบโคมโปรเจคเตอร์เลนนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ก็จะมี parking sensor ให้ด้วยนะคะ ระบบเซ็นเซอร์นะคะด้านหน้ากระจกตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ ด้านท้ายนะคะที่เก็บของเก็บสัมภาระนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ที่เก็บสัมภาระกว้างมากๆนะคะสำหรับด้านในจะแตกต่างจากตัวปี สองพันสิบห้า ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเขาจะถูกออกแบบดีไซน์ให้ดูสปอร์ตมากขึ้นดูหรูหรามากขึ้นคอนโซลตรงกลางนะคะ สังเกตเห็นชัดก็จะเป็นลักษณะเหมือนลายไม้ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ แต่ว่าจะเป็นพวงมาลัยสามก้าน หน้าจอเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นแบบระบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะเครื่องเล่นตัวนี้ก็จะมี เอ็ม พี สาม วิทยุแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ใช้งานได้ปกติสำหรับเกียร์คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นแบบ หก สปีดนะคะ ตัวนี้มีระบบ Wireless Charge ให้ด้วยนะคะ จะบอกได้ว่าคุ้มมากๆ สภาพใหม่มากๆ ด้านหลังตัวนี้ก็นั่งสะดวกสบายนะคะ ไม่ไม่ได้รู้สึกอึดอัดหรือใดๆ ม่านไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ สั่งการด้วยด้านหน้าเนาะ เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เครื่องจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะคะ เครื่องยนต์จะเป็นแบบ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู เรียบร้อยแล้วนะคะ อัตราแรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะคะ ช่วยให้การขับเคลื่อนดีขึ้น ตัวเครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบ ดี โฟร์ เอส ขับเคลื่อน สอง ระบบนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆ สวยมากๆนะคะ สภาพดีมากๆเลย รถสวยๆแบบนี้ ไมล์น้อยๆแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าราคาย่อมเยามากๆเลย หากใครนะคะ ดูคลิปนี้นะคะ เอาราคาพิเศษไปเลย วันนี้ส่องให้ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะคะ แจ้งทางแอดมินก็ได้ว่าดูจากคลิปของเซลล์สองมานะคะ หรือว่าติดต่อสองโดยตรงได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ เก้า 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 นั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ลองทักแชทเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าเข้ามาดูรถที่โชว์รูมได้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะขอ ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าสองจะมาพร้อมกับรถคันไหนนะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ